I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Gundam กันนะครับผมในรอบนี้เราก็มาอยู่กับตัวของซีรีส์ Double O เช่นเดิม ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ใช่ประวัติของ Mobile Suit แต่อย่างใดอีกแล้วนะครับผม โดยในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวของสงครามนะครับผมในซีรีส์ของ Double O ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวของแอนิเมชันนั่นเองครับผม ก็นะในซีรีส์ของกันดั้มนะครับผมมักจะมีสงครามก่อนปัจจุบันเสมอนะครับผมกันดั้มซีดเองก็มีกันดั้ม ยู ซี กันดั้ม Iron Blooded Orphans ก็มีสงครามก่อนที่จะเข้าสู่ตัวของแอนิเมชันหลักประจำเลยนะครับผมซึ่งตัวของ Double O ก็มีนะครับผม Double O เนี่ยคือจู่ๆถ้าเราดูตัวของซีรีส์เริ่มต้นเลยก็คือรู้แค่ว่าเฮ้ยมันแบ่งสามขั้วอำนาจด้วยกันนี่หว่า Celestial Being ก็แค่เข้ามา แล้วก็ทำการต่อสู้กันไปจนถึงตัวของตอนจบใช่ไหมครับผมซึ่งนั่นก็เรียกว่าสงครามอยู่แต่มันก็เป็นปัจจุบันนะครับผมโดยตัวของสงครามในอดีตนะครับผมในซีรีส์ Double O ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมีสงครามในอดีตนั้นเกิดขึ้นถึง ห้า ครั้งด้วยกันครับผมเรียกว่ามึงจะเยอะไปไหนวะ โดยจะเป็นสงครามครั้งใหญ่เลยนะครับผม โดยตัวของสงคราม ห้า ครั้งในอดีตเนี่ยไม่ใช่สงครามโลกอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นสงครามพลังงานต่างหากครับผม โดยในจุดเริ่มต้นของตัว Double O และตัวตอนจบของ Double O นะครับผมมีความเกี่ยวข้องกันอย่างมากเลยครับผม ซึ่งตัวของจุดเริ่มต้น Double O เนี่ยได้มีการพูดไว้นะครับผมว่าทรัพยากรของโลกเนี่ยเริ่มขาดแคลนลง เลยจำเป็นจะต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งก็จะมีลิฟต์วงโคจร สาม ต้นเป็นศูนย์กลางในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับผม แล้วในตอนจบของ Double O เนี่ยก็ได้มีการย้อนอดีตกลับไปนะครับผมในสมัยที่เอเรียเชนเบิร์กเนี่ยยังไม่ตายนั่นเองครับผม เจ้าตัวเนี่ยได้มีการคิดค้นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับผม ซึ่งก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลิฟต์วงโคจรนั่นเองครับผม โดยในตอนนั้นเนี่ยจะเป็นการย้อนอดีตที่เอเรียได้เริ่มต้นแผนการแล้วนะครับผมก็คือในปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นั่นเองครับผม แต่ว่าวิกฤตพลังงานของมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นอีกนะครับผม โดยได้มีการพูดถึงครั้งแรกในปี สองพันเก้าสิบ นั่นเองครับผม หนึ่ง ปีก่อนที่เอเรียเชนเบิร์กเนี่ยจะได้เริ่มมีการสร้างลิฟต์วงโคจรขึ้นมา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวได้มีการเสนอแผนการนะครับผมให้กับทางของโลกเนี่ยได้รับชมกันไปเลยว่าเราเนี่ยมีแผนการที่จะแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้เว้ย ก็คือต้องมีการใช้ตัวของพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ซึ่งจะต้องเกิดขึ้นมาได้จากการสร้างลิฟต์วงโคจรนั่นเองครับ แต่ถ้าว่าในปี สองพันเก้าสิบ เนี่ยทฤษฎีของเอเรียเชนเบิร์กในการสร้างลิฟต์วงโคจรนั้นยังไม่แพร่หลายนะครับผม เจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายไปกว่านั้นเลยครับผม จนกระทั่งมาถึงปี เก้าสิบเอ็ด หรือก็คือ หนึ่ง ปีต่อจากนั้นนั่นเอง ทฤษฎีของเขานั้นถึงจะได้รับการยอมรับและได้มีการสร้างลิฟต์วงโคจรขึ้นมานะครับผม เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วนั่นเองครับผม โดยเขานั้นได้มีการสร้างชื่อเสียงนะครับผมจากการพัฒนา หุ่นยนต์ครับผมรูปร่างมนุษย์ขึ้นมาเฮ้ยอันนี้คุ้นๆก็คือการสร้าง Mobile Suit นั่นเองครับผมอีโอเรียเชนเบิร์กคือมนุษย์คนแรกในตัวของจักรวาล Double O นะครับผมที่ได้มีการสร้าง Mobile Suit ขึ้นมานั่นเองครับผมในตอนนั้น ซึ่งจากการที่เขาได้มีการทำหุ่นยนต์รูปร่างมนุษย์ขึ้นมาครั้งแรกนะครับผมทำให้เขานี่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลย ก็ไม่มีชื่อเสียงได้ยังไงวะในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีการสร้าง Mobile Suit นะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นของเนื้อเรื่องไปจนถึงกันดั้มก็เป็นเทคโนโลยีของเอเรียทั้งสิ้นครับผมเพียงแค่ว่าการสร้างกันดั้มเนี่ยมันจะดูล้ำกว่าเพราะว่าเอเรียเนี่ยกูทำเองโดยตรงไม่เหมือนกับ Mobile Suit ตัวอื่นๆนะครับผมที่ว่าได้แนวคิดจากทางของเอเรียไปแล้วก็ไปพัฒนาต่อกันเองนั่นเองครับผมก็จะกลายเป็นพวก อี แน็ก พวกแฟกอะไรพวกนี้นั่นเองอะนะซึ่งก็คือ Mobile Suit ที่มีรากฐานมาจากการทำหุ่นยนต์รูปร่างมนุษย์ของเอเรียในสมัยปี สองพันเก้าสิบ นั่นเองครับแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันว่าในจุดๆนี้ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวหรอกมันเป็นเพียงแค่ว่าเอเรียเนี่ยได้รับชื่อเสียงจากจุดๆนี้ครับผมซึ่งทำให้เจ้าตัวเนี่ยเริ่มมีความโด่งดังขึ้นมาในระดับหนึ่งจนสามารถที่จะทำลิฟต์วงโคจรได้ในเวลาต่อมาก็คือปี เก้าสิบเอ็ด ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยปี เก้าสิบเอ็ด นะครับผมเจ้าตัวไม่ได้ทำเพียงแค่ลิฟต์วงโคจร มีการทำทฤษฎีการสร้าง จี เอ็น Drive การใช้ระบบ Twin Drive Transom แล้วก็สิ่งต่างๆ มากมายเลยครับผมในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้คลื่นควอนตัมในการสื่อสารการ การสร้างเวด้าการสร้าง Innovate ขึ้นมา หรือแม้แต่การก่อตั้ง Celestial Being ครับผมเจ้าตัวเริ่มต้นมาตั้งแต่ในปี สองพันเก้าสิบเอ็ด เลย แต่ว่าองค์กร Celestial Being นั้นถูกก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมก็คือราวๆประมาณ เก้า ปี ในตอนที่เจ้าตัวเนี่ยเริ่มคิดค้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมานั่นเองครับผม แล้วหลังจากนั้นก็คือปี สองพันหนึ่งร้อย จากการที่ได้มีการก่อตั้งองค์กร Celestial Being ขึ้นมา อีโอเรียเชนเบิร์กก็ได้หายตัวไปนะครับผมซึ่งส่งต่อหน้าที่ของเขาให้เวด้าเป็นคนจัดการแทนทั้งหมด ส่วนเจ้าตัวก็ขอไป cold sleep ตัวเองยิงยาวไปจนถึงอนาคต หรือว่าตัวของเนื้อเรื่องสุดท้ายแล้วก็โดนยิงตายอยู่ดีนั่นเองครับผม เจ้าตัวเนี่ยเริ่มได้มีการ cold sleep ตัวเองนะครับผมในปี สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง หรือว่า หนึ่ง ปีหลังจากก่อตั้งองค์กร Celestial Being ขึ้นมานั่นเองครับผมเรียกว่าหายยาวไปเลยนะครับผมตั้งแต่ตัวของ หนึ่งร้อยหนึ่ง ไปจนถึงปี สองพันสามร้อย หรือก็คือร่วมๆประมาณสัก สองร้อย ปีนั่นเองครับผม แล้วช่องว่าง สองร้อย ปีนั่นแหละครับผมเกิดสงครามขึ้นมาทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกัน Celestial Being ที่ยังเตรียมตัวไม่เสร็จนั้นสามารถเข้าร่วมสงครามได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือสงครามครั้งที่ ห้า นั่นเองครับผม โดยสงครามนี้ตามที่บอกครับผมว่ามันคือสงครามพลังงาน โดยชื่อเต็มๆของมันก็คือสงครามพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับ โดยสงครามนี้เกี่ยวข้องกับเอเรียเชนเบิร์กโดยตรงเลยนะครับผมเนื่องจากว่าสงครามนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการทำลิฟต์วงโคจรของเอเรียเชนเบิร์กเองครับ ตามที่เราได้บอกไปครับผมว่าเอเรียเชนเบิร์กนั้นเป็นคนที่คิดค้นพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมา แล้วก็การทำลิฟต์วงโคจรขึ้นมา ซึ่งนี่มันจะแก้ปัญหาพลังงานขาดแคลนของโลกไว้ได้ โดยวิกฤตพลังงานของโลกเราก็คือวิกฤตพลังงานประเภทเก่าๆนั่นเองครับผมพวกเชื้อเพลิงปกติน้ำมันอะไรพวกนี้นั่นเองครับผมที่ขาดแคลนอยู่ เพราะว่าโลกเนี่ยได้มีการใช้พลังงานเหล่านี้ไปจนเรียกว่าจะหมดอยู่แล้วนั่นเองครับผมจึงเกิดวิกฤตพลังงานขึ้นมา ซึ่งเอเรียเชนเบิร์กก็ได้มีการเสนอทางแก้ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์สิสร้างลิฟต์วงโคจรขึ้นมาสินะครับผมซึ่งก็ได้มีการสร้างลิฟต์วงโคจรขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เอเรียเชนเบิร์กนั้นอยู่ในปี เก้าสิบเอ็ด นั่นเองครับผมแล้วแน่นอนครับผมถึงแม้ว่าสามารถที่จะแก้ไขวิกฤตพลังงานเหล่านี้ได้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถแก้ไขได้ทันทีรวมไปถึงพอสร้างแล้วใครจะเป็นเจ้าของเหรอเออสงครามพลังงานในครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาจากที่ว่าใครจะเป็นเจ้าของครับผมมีการแย่งชิงลิฟต์วงโคจรเกิดขึ้นนั่นเองครับผมในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะรู้กันว่าลิฟต์วงโคจรสามต้นก็มีเจ้าของอยู่ทั้งหมดสามคนด้วยกันก็คือ Union เอ เอ ยู และ เอส อาร์ แอล ใช่ไหมครับผมอ่ะซึ่งก็คือตัวของประเทศใหญ่สามประเทศด้วยกันเป็นเจ้าของใช่ไหมครับผมแล้วแน่นอนเขาแจกจ่ายพลังงานให้เพียงแค่ส่วนที่เป็นประเทศของเขาหรือประเทศพันธมิตรของเขาเท่านั้นครับแล้วประเทศที่ไม่ได้เกี่ยวข้องล่ะก็คืออาซาดิสถานของนางเอกนั่นเองครับผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยก็ยังได้รับวิกฤตพลังงานเหล่านี้อยู่นั่นเองครับผมซึ่งในตอนที่ก่อนจะมีการสร้างลิฟต์วงโคจรเสร็จสิ้นเนี่ยตัวของลิฟต์วงโคจรก็เคยถูกโจมตีใช่ไหมครับผมโดยกลุ่มก่อการร้ายซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของสงครามนั่นเองครับผมสงครามครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาจากที่ต้องการแย่งชิงพลังงานเหล่านี้เป็นของตัวเองนั่นเองครับผมจึงเกิดสงครามขึ้นมาก็นะทั้งโลกเกิดวิกฤตขาดแคลนพลังงานแล้วจู่ๆเนี่ยมีแบบเฮ้ยพลังงานแสงอาทิตย์ว่ะนี่มันคือสุดยอดแล้วเว้ยมันก็ต้องแย่งกันนะครับผมเป็นเรื่องปกติของคนเรานั่นเองครับผมที่อยากได้อยากมีนะซึ่งเอเรียเชนเบิร์กเนี่ยในช่วงตอนจบเจ้าตัวก็ได้มีการพูดไว้เหมือนกันนะครับผมว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เกลียดมนุษย์เลยอ่าแต่ว่าอีเอเลเนี่ยมาบอกว่ามึงเนี่ยเกลียดมนุษย์นะครับผมเอเรียก็บอกว่ากูไม่ได้เกลียดมนุษย์แต่กูเกลียดการที่มนุษย์ทำสิ่งต่างๆต่างหากไม่ว่าจะเป็นความโลภความเกลียดชังสิ่งรุนแรงหรือแม้แต่การใช้มันสมองในทางที่ผิดอ่ะก็คือมนุษย์ที่ฉลาดเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในทางที่ผิดเพื่อสนองตัณหาของตัวเองซะมากกว่ากูไม่ได้เกลียดมนุษย์เลยแต่กูเกลียดสิ่งที่มนุษย์ทำต่างหากนั่นเองครับผมซึ่งก็ถูกตามนั้นครับผมถึงแม้ว่าอิเลียเนี่ยจะเสนอทางแก้ที่จะแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้ได้แต่สุดท้ายแล้วก็มีคนที่ต้องการฮุบไว้เป็นของตัวเองอยู่ดีนั่นเองครับผมคนมันโลภอะนะช่วยไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้พี่ก็ได้พูดไว้ในคลิปของกันดั้ม Exia ตัวใหม่นะครับผมซึ่งก็ได้มีการพูดถึงบ้านเกิดของเซซึนะก็คือตัวของเคอร์ดิสว่าถูกโจมตีโดยอาซาดิสถานใช่ไหมครับผมซึ่งสาเหตุในการต่อสู้ครั้งนั้นก็เกิดมาจากวิกฤตพลังงานในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันมันก็คือส่วนหนึ่งในสงครามพลังงานนั่นเองครับผมก็นะทั้งโลกเกิดวิกฤตพลังงานใช่ไหมครับผมอ่ะโลกเนี่ยขาดแคลนพลังงานเป็นอย่างมากเลยแล้วประเทศไหนเนี่ยที่สามารถครอบครองลิฟต์วงโคจรได้ก็เท่ากับว่ามีอำนาจมากที่สุดนั่นเองครับผมมันก็เลยเกิดสงครามแย่งชิงพลังงานกันเกิดขึ้นถึงหลายต่อหลายครั้งถึงแม้ว่าลิฟต์วงโคจรเนี่ยจะยังสร้างไม่เสร็จก็ตามก็ต้องการที่จะเป็นเจ้าของก่อนที่มันจะสร้างเสร็จอยู่ดีสงครามพลังงานครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สามนั้นไม่ได้มีการพูดถึงนะครับผมว่าเกิดขึ้นตอนไหนบ้างถ้าเนื้อเรื่องเอาไปเล่นต่อมันก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่าสงครามพลังงานครั้งที่สี่นั้นเกิดขึ้นในปี สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ก่อนสร้างโอกันดั้มเสร็จหนึ่งปีนั่นเองครับผมก็นะถึงได้บอกว่า Celestial Being ไม่พร้อมนั่นเองครับผมในการร่วมศึกสงครามด้วยแต่ว่าจะมาสู้ในศึกสุดท้ายก็คือสงครามพลังงานครั้งที่ห้าซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพัน สองร้อยเก้าสิบสอง กันดั้มเจนที่สองถูกสร้างเสร็จแล้วแล้วก็ได้ร่วมสงครามในครั้งนั้นนั่นเองครับผมหลังจากสงครามพลังงานครั้งที่ห้าจบลงก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับผมที่เรารู้กันแล้วว่าใครเป็นเจ้าของบ้างก็คือ Union เอส อาร์ แอล และ เอ อี ยู นั่นเองครับผมซึ่งทั้งสามเจ้านี้ก็ได้มีการทำข้อตกลงกันไว้เลยว่าเราจะไม่โจมตีลิฟต์วงโคจรของกันและกันนั่นเองครับผมจนกระทั่งไปถึงตัวของเนื้อเรื่องหลักแต่ว่าก็จะมีกลุ่มที่ไม่ได้เห็นด้วยอยู่เหมือนกันนะครับผมจึงถูกเรียกว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายนั่นเองครับผมแล้วกลุ่มผู้ก่อการร้ายนี้ก็ปรากฏตัวอยู่ในเวอร์ชันอนิเมะด้วยนะครับผมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยนั่นเองครับผมที่ว่ามีผู้ก่อการร้ายนั้นเข้าโจมตีลิฟต์วงโคจรตอนที่หนึ่งของ เอส อาร์ แอล นั่นเองครับผมแล้วคิริออสและเวอร์ชิลก็เข้าหยุดยั้งในครั้งนั้นนั่นเองนะซึ่งนั่นคือตอนที่หนึ่งเลยนะครับผมที่มีการโชว์ผู้ก่อการร้ายที่ต้องการทำลายลิฟต์วงโคจรนะครับผมต่อมาเนี่ยในส่วนของเนื้อเรื่อง spin-off ก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือบทของเซอร์เกย์เซเมอร์นอฟที่ว่าภรรยาของเจ้าตัวตายโดยจะอยู่ในเนื้อเรื่องของ ดับเบิล โอ พี หรือแม้แต่เนื้อเรื่องแอนิเมชันเองก็ได้มีการเล่าย้อนอดีตด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงในตอนที่ได้มีการปรากฏตัวของกันดั้มดิวนาเมนต์ตอร์ปิโดนะครับผมซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวก็ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่จะต้องการทำลายลิฟต์วงโคจรเช่นเดียวกันครับผมการปรากฏตัวของผู้ก่อการร้ายนี้เนี่ยหลักๆแล้วจะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อทำลายลิฟต์วงโคจรทั้งสิ้นเลยนะครับผมเหมือนกับว่าในเมื่อกูครอบครองไม่ได้ก็ทำลายมันซะเลยทำให้โลกเนี่ยกลับไปสู่การใช้พลังงานแบบเดิมนั่นเองครับผมถึงแม้ว่ามันจะขาดแคลนก็ตามคงประมาณว่ากูไม่มีงั้นมึงก็ไม่ต้องมีอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะโอเคตัวของสงครามพลังงานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของลิฟต์วงโคจรเนี่ยลิฟต์วงโคจรนะครับผมถูกสร้างเสร็จขึ้นมาสองต้นก่อนนะครับผมโดยจะเป็นลิฟต์วงโคจรของ Union และ เอส อาร์ แอล นะครับผมซึ่งถูกสร้างเสร็จขึ้นมาในปี สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด มึงเพิ่งสร้างเสร็จตอนนั้นเองนะครับผมแต่สงครามพลังงานเนี่ยเกิดขึ้นมาแย่งชิงกันก่อนที่จะสร้างเสร็จซะอีกครับผมส่วนลิฟต์วงโคจรต้นสุดท้ายนะครับผมถูกสร้างเสร็จในตัวของเนื้อเรื่องหลักครับผมก็คือในปี สองพันสามร้อยเจ็ด นั่นเองครับผมของ เอ อี ยู ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการโชว์ อี เอ็กซ์ โมบิสุดรุ่นใหม่ใช่ไหมครับผมอ่ะที่ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาให้ เอ็กเซีย กระทืบเล่นในตอนเริ่มต้นเลยนั่นเองลิฟต์วงโคจรต้นสุดท้ายของทาง เอ ยู ถูกสร้างเสร็จตอนนั้นนั่นแหละครับผมเรียกว่าสร้างเสร็จช้ากว่าชาวบ้านเขาเป็นเวลาสิบปีเลยนั่นเองครับผมในตัวของเนื้อเรื่องเองก็ได้มีการบอกไว้เหมือนกันนะครับผมว่าทำไม เอ อี ยู นั้นถึงสร้างช้ากว่าเพื่อนนะครับผมจริงๆแล้วมันก็สร้างมาพร้อมกันนั่นแหละครับผมแต่ว่าเทคโนโลยีในการที่จะสร้างลิฟต์วงโคจรของทาง เอ อี ยู นั้นมันล้าหลังกว่าสองประเทศที่เหลือนั่นเองครับผมก็เลยสร้างเสร็จช้ากว่านั่นเองนะซึ่งก็สร้างเสร็จในปี สองพันสามร้อยเจ็ด ตามที่เราได้บอกไว้พร้อมกันกับมีการซ่องสุมกำลัง mobile suit เอาไว้มากเกินกว่าสนธิสัญญาครับผมที่สร้างเสร็จช้าอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้หรือไม่เทคโนโลยีอาจจะล้าหลังจริงๆก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการสร้างลิฟต์วงโคจรขึ้นมาก็ทำให้เกิดสงครามขึ้นมานะครับผมจำนวนทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันครับแต่ถ้าเกิดไม่สร้างขึ้นมาเนี่ยโลกของเราก็จะขาดแคลนพลังงานด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกันนะนะมันก็ต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกันไปนะครับผมในจังหวะนี้ส่วนเอเรียที่เป็นคนคิดค้นในการสร้างลิฟต์วงโคจรขึ้นมากูก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะกูหลับยาวอยู่นั่นเองครับผม โอเค ตัวของสงครามพลังงานนั้นก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับผมตามที่บอกไว้ว่าเกิดขึ้นครั้งที่สี่กับครั้งที่ห้านะครับผมที่มีการพูดถึง ส่วนครั้งที่หนึ่ง สองและสามนั้นไม่ได้มีการพูดถึงในตัวของเนื้อเรื่องเลยนะครับผมว่าเกิดขึ้นในตอนไหน แต่ถ้าอย่างที่บอกมันเอามาเล่นได้เว้ยถ้ามันจะเล่นจริงๆนะครับผมในจังหวะนี้ โอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。